โอเคครับเรามาดูนะครับ ตอนนี้เริ่มโป๊แล้วนะครับ งานแรกก่อน เขาจะเอาโป๊ลงนะครับ ดูความเนียนเดี๋ยวเขาจะมาขัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นคูเป้นะครับ BMW นะคันนี้นะสภาพเดิมๆมาโอเคนะครับแต่สีเริ่มผุนะเราจะเริ่มทำสีใหม่นะครับเขาจะเริ่มลอกอันนี้จะเป็นสนิมบ้างบางต้นนะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแล้วจะหล่อแบบนี้ออกมาจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ คันนี้นะครับ พ่นสีใหม่ทั้งคันนะครับดูความเนียนของสีนะครับนี่ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ พ่นเสร็จเลย ดูความเนียนนะครับสวยงามมากเลย สวยสุดๆนะครับ ใส่พวงมาลัยนี้ดีกว่าพวงมาลัยเปานั้นนะขายดีกว่า
เฮ้ยเอา M ดีกว่า
M เท่กว่าเยอะเนอะ
อันนั้นก็ M นะแต่มันไม่ใช่มันติ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมัลติเอา นี่จอนอกนี่พี่
นอก
3,000เป็นจอนอกหมดใช่ เห็นไหม แป้นเหยียบทั้ง AC เลยนะ โอ้โห ได้ยินเสียงนี่แม่งเยอะมากอ่ะ โคตรเยอะ กินข้าวในมื้อหนึ่งเลยน่ะ โอ้ยของเยอะโทษนะ ตู้นี่ถอดตู้แนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังด้วยเขาบอกข้างหลังชนใหญ่ชนใหญ่มาก ให้เขาทำสีกบ ที่ตูดปาดตูดมา ตอนนี้ครับเขา โป๊เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะ เตรียมพ่นสีแล้ว ช่างนะครับ ที่สมาร์ทเซอร์วิสครับ เหลี่ยมคมรถสวยเลยนะใช้ได้เลย หลังคานี่สวยเลยนะครับ โอ้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เรารอชมนะครับ ว่าน้อง E46 เราจะเป็นยังไง ติดตามใน EP ต่อไปนะครับ